สวัสดีชาว GG ทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีดูคะแนน ของทีมเรา ทั้งคะแนนรายสัปดาห์แล้วก็คะแนนสะสมนะครับ ของทัวร์นาเมนต์แล้วก็เกมวีคครับผม อันดับแรกให้มาที่ทีมของฉันนะครับ เข้ามาตรงนี้จะเห็นว่ามันเป็นเกมวีค แล้วก็ถ้าเป็นเกมวีคเนี่ย เวลาเราจะดูคะแนนย้อนหลัง เราก็กดอย่างนี้ได้เลย ตอนนี้ของพรีเมียมจะไม่มีขายแล้วก็จะไม่มี อย่างนี้ได้เลยครับ เกมวีค2 เกมวีค1 ได้คะแนนเท่าไหร่ ประมาณนี้ ทีนี้หลายคนจะมางงตรงที่ทัวร์นาเมนต์พอกดมาปุ๊บ จะเห็นว่าคะแนน มันจะเป็นคะแนนรวมทั้งหมดนะ ตอนนี้เพราะว่าตรงนี้มันยังเป็นคะแนนรวมทั้งหมดอยู่ ทั้ง2อันเลย วิธีการดูเหมือนกันทั้ง2อัน ทั้งพรีเมียมและก็ฟรี ทีนี้วิธีการดูของแต่ละ เกมวีคอย่างละเอียดให้เรากดไปที่ทั้งหมดครับ แล้วเปลี่ยนเป็นเกมวีค ทีนี้เราก็จะสามารถดูคะแนนของแต่ละเกมวีคได้ อันนี้เป็นเกมวีคที่3 เกมวีคที่2 แล้วก็เกมวีคที่1 อย่างนี้นะครับ อย่างเช่นเวลาแอดมิน จัดกิจกรรม อย่างกิจกรรมล่าสุดเลขนำโชค อันดับในเกมวีคที่1ของใครตรงกับหมายเลข XXX จะได้รางวัลไป ทีนี้หลายคนตอนนั้น เช็คอันดับของตัวเองผิด เพราะว่า กดเข้ามาที่ทัวร์นาเมนต์ พรีเมียมทีม แล้วก็ มันยังเป็นทั้งหมดอยู่ ทีเนี้ยอันดับ มันจะรวมกับเกมวีค2 ทีเนี้ย พอรวมกับเกมวีค2แล้ว คะแนนอันดับมันจะผิด เพราะว่าบางคนได้จัดตัวไปแล้ว มันจะรวมกันไปเลย เพราะว่าเราเลือกเป็นทั้งหมดอยู่ หมายถึงว่า วีค2เราจัดตัวไปแล้ว ทีนี้ อันดับของวีค2มันจะรันทันทีถูกไหม ต่อให้มันยังไม่มีคะแนน แต่มันจะรันจาก จำนวนงบที่ใช้และเวลาในการส่งทีม มันจะรันเป็นอันดับเลย แล้วมันจะเอามาเฉลี่ยให้กับ เกมวีคที่1 แล้วมันจะได้เป็นอันดับรวมออกมา เพราะฉะนั้นอันนั้นคืออันดับที่ผิดในการเช็ค ถ้าจะเช็คจริงๆ คือต้องมาที่เกมวีคแล้วเลือกมาที่เกมวีคที่ 1 ก็จะได้เป็นอันดับของเราจริงๆ แล้วก็ไปดูว่าในกิจกรรมมีอันดับที่ตรงกับของเราไหม ถ้าไม่มีก็ไม่ได้รางวัล แต่ถ้ามีก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับผม อันนี้คือคะแนนมันเรียลไทม์แล้วครับ ตอนนี้คือเราอยากให้มันโปร่งใสที่สุด มันดูง่ายขึ้นมากนะ สำหรับแอดเองก็ว่ามันดูง่าย ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็ลองทักเข้ามาให้เราช่วยเหลือได้ตลอดครับ ขอบคุณครับ